นี่เซิร์ฟเหรอ
เริ่มใหม่มันก็พุทพุทอะหมอเหมือนการปล่อยวางอะ
ทำเซิร์ฟโล่งๆอย่างงี้ บ้ารึเปล่า
เอางี้หมอลองจินตนาการดูว่าไอ้เซิร์ฟที่มันเต็มเต็มกันอยู่เนี่ยกลายเป็นเซิร์ฟโล่งๆกว้างๆมีคอนเทนต์ให้ทำอะไรที่ฟูๆก็ทิ้งไง
ทิ้ง
ทิ้งดิ นี่มันยุคพวกเราแล้วนะเว้ย gen SIMP แล้วนะมึงเซิร์ฟนี้พวกเราอยู่มาตั้งแต่เปิดซีซั่นยังดูเหมือนเดิมเลย
พอบอกว่าเซิร์ฟแม่งเหมือนเดิมแม่งเหมือนจริงเลยวะพี่เราต้องทำไงวะ
นี่ดูอะไรเนี่ย
Hermitcraft น่ะแม่งบอกนึกคอนเทนต์ไหนแล้วไม่โดนอ่ะก็ทิ้งทิ้งให้เรียบไปเลยแต่แบบผมนึกอะไรแล้วแม่งทำไปหมดแล้วเลยวะ
เดี๋ยวจัดให้มาล่ะดีดนิ้วครั้งเดียวหายวับทั้งเซิร์ฟเลย auto fish ตายหมดแล้วมึงโหไวหวานว่ะ
ซีซั่นนี้กูชนะแน่นอน
แม่งไม่ได้ยินคำนี้นานจัด
นี่ของรุ่นพี่พี่ปะเนี่ย
นี่มึงคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ
เมื่อวานนี้ ก็ทำงานให้เขาแบบเหมือนโยนไฟล์ใส่หลุมดำอะแล้วก็ทิ้งไปเลยไม่ได้บอกอะไรเลย
มึง ทิ้งคนอะ มันไม่เหมือนทิ้งงานนะเว้ย
มอน สมอน
What the fuck พี่เอากลับมาทำไมอีกเนี่ย
หนูเอางานมาส่ง ลุงเบสหนูขอโทษที่หนูหายไปนาน ขอโทษที่หนูไม่เคยบอกลาลุงช่วยด่าอะไรหนูหน่อยได้ปะ
พี่ดีใจที่เจอพลอยนะ จะให้พี่ด่าอะไรอ่ะ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใคร
เหมือนได้ย้อนเวลาเลยเนอะ
ให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยนไป
ตอนนั้นก็ดูเป็นรูปธรรมดานะ
จะนานนานเท่าไร
ตอนนี้กลายเป็นล้ำค่าขึ้นมาเลย
จะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยนใจ
นี่คือกูมีเซิร์ฟเล่นแล้วใช่ไหมมึง กูถึงรู้สึกอย่างนี้เนี่ย
จะนานแสนนานเท่าไร
พลอย นี่นุ้ยนะ
เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน